สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ และคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้ฮะ ครับคลิปนี้เนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้อกล้องมาใหม่นะก็เลยเอามาลอง ถ่าย ตัวกระดานจริงดูนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวนะแต่มันไม่ใช่โคนก้าวร้าวที่ เราได้นำเสนอคุณผู้ชมไปในคลิปก่อนๆนะครับ มันเป็นโคนก้าวร้าวอีกแบบหนึ่งนะที่ผมคิดว่ามันคงมีท่าแก้แล้วแหละ แต่ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ยังไม่เคยเห็นโคนก้าวร้าวในรูปแบบนี้นะครับ มันก็เป็นโคนก้าวร้าวสายจิตวิทยานะ ผม ให้คำแนะนำดีกว่า เหมือนพวกคำแนะนำยานะ <laughs> นะครับถ้าจะเดินตัวนี้ต้องใช้เรือลำนี้นะ อันนี้ก็ลองไปถอดดูนะผมไม่ได้ เป๊ะอะไรมากนะครับแค่มองคร่าวๆว่ามันสามารถเอามาวางได้4จุดนี้นะครับแต้มนี้ พอคู่ต่อสู้ทิ่มลงมาแทนที่เราจะถอยแบบนี้ใช่ไหมแทนที่เราจะถอยแบบนี้นะ เดิน ทิ่มไล่ป๊าบแบบนี้ ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ถอยนะครับเราก็สบายเลยกินตัวเนี้ย ได้แท่นตัวเนี้ยนะ แทบจะโอเคนะแต้มนี้โอเคมากเลย อันนี้ในกรณีที่คู่ต่อสู้เขาแบบ อาจจะเป็นมือใหม่นะตกใจรูปอะไรวะเนี่ยหมากอะไรเนี่ยไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นผมเดินนะมันแก้ได้ง่ายมากเลยนะคือตัวนี้ เดินตัวนี้ปล่อยโคนไปเลยนะเพราะคู่ต่อสู้เขาโยนโคนมาแล้วไงสีแดงเนี่ยโยนโคนมาแล้วนี่ก็โยนกลับนะไม่โกง พอกินกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือขาวได้เบี้ยสูงกลางกระดานเดะ เดะเดะเลยนะขาวได้เบี้ยสูง ตารางเนี้ยอันนี้ที่สิ่งที่ผมมองว่ามันสามารถแก้ได้นะ คือม้ามันโยกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ด้วยเพราะมันโดนเบี้ยสูงริมกระดานไปแล้ว แล้วก็มีอีกแบบนึงนะที่ ผมยังไม่รู้ยังไม่ได้ลองนะคือตัวนี้ เดินอัดมาเลยนะครับโยนทั้งโคนโยนทั้งเม็ดแม่เจ้าโคตรโหด กินใช่ไหม กิน ก็เปิดไฟกันเละเทะเลยนะตรงนี้แต่ การสู้กันเนี่ยมันจะไม่ใช่การสู้กันที่เท่ากันนะครับมันจะเป็นการสู้กัน ของรูปแบบที่แดงมันเสียสักหมากนะเสียเปรียบสักหมาก มันจะไม่เหมือนคล้ายๆกับรูปเบี้ยคู่ริมเลยพวกนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคิดจะเล่นแบบนี้นะ ก็ลองเอาไปเล่นขำๆดูได้นะผมว่า ก็โอเคนะแต่ไม่ต้องไปจริงจังอะไรกันเยอะนะรูปหมากนี้ ไปใช้แข่งจริงที่น่าจะเละมากนะครับอาจจะรู้ผลแบบแป๊บเดียวรู้ผลเลย กินนะครับแบบนี้ เอาเรือมาวางตรงนี้ก็ได้นะแต่ถ้าเอาเรือมาวางตรงนี้ เพื่อหวังว่าต่อไปโคนตรงนี้จะขาดมันมีแต้มนะต่อไปโคนตรงนี้จะขาด สีขาวเห็นแบบเนี้ยก็แค่ไม่ต้องกินตัวนี้ แค่ไม่ต้องกินตัวนี้นะ โคนตัวนี้ไม่ขาดละ นี่ก็เป็นวิธีแก้ที่ผมมองคร่าวๆนะการเอาเรือมาวางตรงนี้ลองไปถอดกันดูนะ สำหรับเรือตานี้ เอาเรือมาวางตานี้ก็ได้นะแต่ว่าตอนที่ทิ่มลงมาเนี่ยมันจะตุ้มๆต่อมๆหน่อยคือมันจะดีกว่าตานี้แน่นอนดีกว่าตานี้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่เดินตามที่คิดไว้นะ มันจะตุ้มๆต่อมๆหน่อยคือแบบเราโยนโคนไปใช่ไหมเขาจะโยนม้ากินหรือเปล่าวะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็จะเครียดๆหน่อยนะ เพราะงั้นถ้าไม่อยากเครียดต้องเอาเรือวางตานี้ กินนะครับแบบนี้ ลองเอาเบี้ยตัวนี้กินไหมเพราะว่าคู่ต่อสู้หงายทำอะไรไม่ได้ หลอกให้เขาเสียตาเดินด้วยเขาหงายเสร็จเราได้โคนขึ้นมายึดก่อนไง แบบนี้ก็อาจจะ work ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเรายึด เอาเม็ดมายึดตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าคู่ต่อสู้เดินเนี่ยเขาจะโดนเบี้ยสูงไง นี่ก็พิจารณาเลือกดูเอานะครับ แต่ถ้าเขาเดินโคนอยู่ดีนะครับ ก็อาจจะเดินเม็ดเนาะกินกิน เบี้ยตัวนี้จะลอยมันไม่ได้นะตัวนี้ เพราะลอยเสร็จโคนตัวนี้จะไม่ได้ใช้เนี่ยสมมุติมาอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้กินแบบไม่สนใจนะ เราก็กินแลกกันไปโคนตัวนี้ขึ้นยาก ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ